เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานแครอทนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นกระดาษพิมพ์ตัดสำเร็จแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราจะมีรอยพับให้แล้ว แล้วก็ไปพับตามรอยนี้ได้เลย แล้วก็มีขั้วตัวนี้ขั้วสำเร็จ แล้วก็มีเงินเหรียญ แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็ปืนยิงกาวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย เดี๋ยวนางทำเป็นสีเงินแล้วกัน สีเงิน ก็นี่นะ พับตามรอยได้เลย ตรงนี้สำหรับทากาวนะคะ จุดนี้ แล้วด้านบนนี้ให้เราดัดให้เขาโค้งๆหน่อย แบบนี้นะคะ แล้วก็ทากาว โอเค แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่เหรียญเข้าไป แล้วตรงนี้เราก็เอาตัวนี้มาไว้ด้านล่างอย่างนี้นะคะ คล้องแบบนี้ แล้วก็อันถัดมาก็ทำแบบเดียวกันเลย ก็คือสอดลงข้างใต้อันนี้ ไปเรื่อยๆ ทุกอัน นี่มันก็จะเป็นบนแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมาก แล้วตรงนี้เราก็ทากาวตรงจุดที่มันสูงนะคะ ที่มันสูงกว่าเพื่อนนะ แล้วก็เอาคว่ำหน้าลงอย่างนี้เลย แค่นี้เราก็จะได้เป็นแบบแครอทแบบนี้แล้วค่ะ